เกษตรนี่หล่อจริงๆเนี่ย
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี เกษตรนี่หล่อจริงๆ
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่
เกษตรรูปหล่อใช่ไหม
ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
อืม ก็ มีโลกโลกเกษตรตักบาตรรวมใจนะต้อนรับน้องใหม่เฟรชชี่ปีหนึ่ง KU เจ็ดสิบสาม ในนามเฟรชชี่ที่สอบติดมหาลัยเกษตรศาสตร์เรียกได้ว่าโชคดีที่สุด เพราะมีซุปเปอร์บิ๊กบุญมารอต้อนรับตั้งแต่ เปิดเทอมหมาดๆนั่นก็คือ งานตักบาตรพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รูป ที่สนามอินทรีย์จันทรสถิตในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา หกโมงเช้า สาธุเจ้าโอ้ดีเนาะ สมัย KU ยี่สิบสาม ไม่มีอย่างนี้เลย เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วเนาะ <laughs> KU เจ็ดสิบสาม มีเนาะ ซึ่งน้องใหม่ชั้นปีหนึ่งทุกคนกว่า เจ็ดพันห้าร้อย คน เค ยู ยี่สิบสาม มี ห้าร้อย คนเลย จะมาสร้างความดีร่วมกันเป็นครั้งแรก ได้ได้รับความเมตตาจากท่านประธานสงฆ์คือพระธรรมปริยัติโมลี เจ้าคณะภาคสาม สาธุเจ้าวาดวัดบพิตรพิมุขวรวิหารกรุงเทพมหานคร รองอธิการบดีมหาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และก็มีประธานฝ่ายฆราวาสคือรองศาสตราจารย์ วุฒิชัยกบินการอธิการบดีมหาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งทางมหาลัยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดงานตักบาตรทั้งหมด สาธุโออาจจะเป็นมหาลัย แรกเลยนะจ๊ะ มหาลัยอื่นยังไม่มีมั้ง
มีบ้างแต่ไม่ทั้งหมด
แต่ไม่ทั้งหมดแต่ในเกษตรทั้งหมดจ้า สาธุโอ้สุดยอดเนาะ แต่น่าจะไม่มีการทำบุญโต๊ะตักบาตร แต่ว่า ถ้า นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาอยู่ใกล้ๆแล้วแวกนั้นนะจ๊ะ ก็ไปตักบาตรได้นะจ๊ะเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกโมงเช้า โดยเฉพาะรุ่น KU ยี่สิบสาม นี่นะจ๊ะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ และผู้ที่ ละโลกไปแล้ว เนี่ยจ๊ะ ครูไม่ใหญ่ขอเรียนเชิญทุกท่านนะ ให้มาตักบาตรกัน วันนั้นนะ ตักแทนครูไม่ใหญ่ด้วย เพราะครูไม่ใหญ่อาจจะไปเดินตรงนั้นนะเออ แต่ก็มีหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามก็ดูองค์ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ นี่เนาะ <laughs> ขอเชิญชวนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและศิษย์ในอนาคต อันนี้ว่าเองเนาะ และผู้มีบุญทั้งใกล้และไกล นำข้าวสารอาหารแห้งมาเองเนาะ เพื่อมาสร้างความรวยกันเยอะๆนี่เนาะ ดีไหมจ๊ะ
ดี
นี่ หมดแล้ว <laughs> อีกแห่งหนึ่งเราต้องช่วยกันอธิษฐานที่จะให้ฝนตกเนาะ รวมทั้งตักบาตร เกษตรก็จะให้ตกเนาะ ให้ไปตกที่อื่น ตอนนี้กำลังเตรียมงานที่วัดป่าหมากจ้ะ
อ๋อ
นี่ ฝนกระปิบกระปลอยไปตกตรงนั้นเนาะ เราก็ต้องช่วยกันอธิษฐานเนาะ ให้ไปตกที่อื่นก่อน ถ้าจะตกก็ยินดีหลังงานไปแล้ว สักสองสามวันเนาะ